大哥，你的生辰快到了，敬你一杯。四弟有心了。太子竟如此耽于声色，不思进取。陛下息怒。这个人叫什么？趁心，吩咐下去，杀了了事。至于太子。 将他禁足。是，陛下，晋王殿下已经在门口等候多时了。哦，这儿来了，快请他进来。是，宣晋王殿下觐见。ะะ参见父皇。嗯。这是儿臣今日的画作，还请父皇雅正、题字。嗯。 好一幅秦王破阵图，哈哈哈,哈,哈,哈！墨法苍劲有力，扬我唐威、嗯。这话当中怎么有一股淡淡的蓝色香？父皇说的不错，这特制蓝色的墨，正是大哥承前赠与儿臣的。父皇，朕有些乏了，侄儿先回去吧。是。

หยุดเพื่อฟังบทสนทนาเอ้ยเรื่องอะไรดีอ่ะท่านเห็นใช้ยเลินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยศนะคะคือมาตอนที่สามปั๊บก็อือยศพุ่งพุ่งเป็นพัสนุมใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แบบไอเนี่ยมันเป็นคำเรียกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะตำแหน่งมากกว่าเฉลิใช้เเลินนะ ก็ดูจากการแต่งตัวนะคะหยุดเพื่อแอบฟังบทสนทนาก้าวไปข้างหน้าและร่วมวงสนทนาไม่น่าจะดีนะคะเพราะว่าการร่วมการซุบซิบตินทานเนี่ยเออคนที่มีตำแหน่งสูงๆไม่ใช่เรื่องดีนะเราแอบฟังก่อนก็ได้ 觉得靖王殿下才是俊秀出尘。靖王殿下尚幼，倒是这魏王，嗯，姐姐莫不是看上魏王啦、啊？也是，魏王殿下龙章凤姿，莫说姐姐了，我也心向往之。嘘，你小点声，这话可不能被旁人听到。这有什么？谁不馋他的身子？那到了晚了还爱放一个情之人，我又能一亲魏王放子，就是死也甘愿了。哎呀，走了走了，回屋里聊。 小心隔墙有耳。本王倒是好奇，武才人是怎么想的？你太公差ลำ đập sì, ừ, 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 除了宋 <样 S 1>，本王还需要你在神不知鬼不觉的情况下，将一个人带进去，亲自交给太子。魏王为何如此笃定，原赵就会为你所用？你想错了，本王并不笃定。不过才人是个聪明人，应当明白，知道了本王的筹谋，却不能为本王所用，你觉得本王还会留着他吗？ เจ้าไปร่วมแผนการกันตอนไหนเนียเดี๋ยวนะเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะเก็บเจ้าเอาไว้ร่วมรู้แผนการแล้วมันยากนะถ้าเกิดว่าชวนให้มาร่วมแล้วปฏิเสธอะเราเป็นเพียงแค่ใช้เหลือนอะ่ะไม่ปฏิเสธเราก็ป้าบโดนป้าบสิทุกคน สแสดงว่าฝาบาดต,ต้องรู้อะไรแล้วแน่ๆเลยนะอันนี้นะคะน่าจะมีความต้องการเป็นตำแหน่งของเตตน,นะแล้วปฏิเสธน่าจะยากอะ่ะเพราะว่าเขาไม่สนใจตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราหรอกทุกคนป้าไปมันก็มีหลายตัวเลือกแต่ถ้าอยากรอดจะต้องแบบ ทำเนียนไปก่อนนะอาจจะได้แนะนำให้เลือกคนอื่นแน่นอนว่าเขาปาบเ,เราแน่ๆคือกว่เรารู้ไปและวหนึ่งขั้นน่ะเชียวเขาจะเก็บเราไว้ไหมล่ะก็ไม่หรอก下 庇佑元照，那便让我看看残人的能力吧。方才听殿下说要让我带一个人进东宫，他是谁？他是江湖上最有名的民间医师，只不过此事不愿让父皇和其他人知晓。残人在后宫做事，应当知道什么是该问，什么是不该问。是，元照先告退了。武残人，你的鱼符。

这边请，有劳了。嗯，武才人，你身旁之人是谁？东宫严禁出入，来人，将其拿下。慢着看看，这是。就告诉别人说，是医生送来 เราผิดอีกแล้วเหรอเฮ้เรายังไม่ได้กดอะไรเลยฮะเมื่อกี้เราเลือกเรายังไม่ได้กดเลยไม่ใช่เหรอทุกคน งั้นเดี๋ยวเราลองแบบให้เขาเลือกคนอื่นนั่นไง <c oughs> แสดงว่าเราอ่ะเลือกถูกแล้ว <c oughs> ไม่แปลกหรอกที่ไม่มีใครสงสัยอะ่ะ <c oughs> แสดงว่าเราเลือกถูกแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เรายังไม่ได้กดเลยนะหรือว่าเราเลือกปว้ยอกไม่ได้เหรออันนี้เราเราเลือกถูกแล้วอะ่ะเลือกอันนั้นอะถูกแล้วรีบกดเหรออ๋อแสดงว่ามันต้องรีบกดอ๋เมื่อกี้เราถูกแล้วนะทุกคนแต่ว่าเราอะต้องรีบกดเรากดไม่ทันไงไเรื่องมันเลยนั้นไปก่อน เราก็ลืมอ่านว่าเขารีบกดรีบให้กดไม่เป็นไรถือว่าที่เราพลาดเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องจริงเอ๊ะเอ๊ยยังไงคู่นี้กับหมอยังไงเอย่ยนั่นไงเอ,เอสายตาแบบนี้นะเออสายตาแบบนี้นะฮันไม่

<laughs> 太好了，晨曦，还好你没事。趁曦杀了了事。殿下不要这般眉头紧锁。上次的曲子，我们一起把它谱完吧。 晨曦，哦、我想好了，我会向父皇提出让出我的太子之位。哦，竟然亲手将陛下带进了东宫，发生这么大的事，我该怎么办？สาร ต่อฮอกเต้เพื่อแก้ตัวไม่ได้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 สารภาพไม่ได้สารภาพไปนะคะเราตุ้ยอยู่ดีไปขอความช่วยเหลือจากท่านป้านะคะ<ฮ> 主子息怒，让我如何能不生气？江才人之死，本宫费了这么大的周折，是至王熙和贤妃联手，可是那个贱人只罚了半年的俸禄。江彩人的死，竟然是你做的！陛下对他真是好啊，好的有点过分了。主子，日子久了，陛下定然厌弃为贵妃，也会看到主子的一片深情。何况主子的外甥女来了。

จะไว้ใจก็ยากแหละเห็นหนากำนันเอ,อ่อขโมยดอกไม้ไปกดไม่ทันอีกแล้วโอ้โหขอคิดหน่อยก็ไม่ได้หรอ วิ่งหนีไปคนเดียวห the ุยจะกดแสดงว่าเราต้องรีบกดเร็วๆนะทุกคนออไอ้กดช้าไม่ได้ต้องกดเร็วๆกว่านี้เดี๋ยวกดดูฟังก่อนฟังก่อน ซุปหอมเหมือนนี้เป็นสูตรหวานโอเคเออจะพาไปด้วยไหมหรือว่าหนีไปคนเดียวเราหนีไปคนเดียวนะทุกคนให้ให้นางกำนันคือโดนแทนเราไปเลยอ๋อก็เพิ่งเห็นว่าเขาเขียนว่าให้รีบกดให้ทนันโอเคไปหนีหนีหนเอา,เอาใช่ใช่ไปคนเดียวให้นางกำนันรับบทแทนนะทุกคน พี่ดี่าี่想你了来看看你。财人你逃的倒是比那个。โอ้โหต้องลากไปด้วยกันก็คิดอยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าปล่อยตอนแรกก็คิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้เนี่ยคือคือดูอันเนี้ยป้ายังฆ่าเราเลยอะทุกคนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าถ่วงเวลาไว้ให้นางกำนันโดนป้าแทนเราอ่ะอาจจะแบบไอ้นี่ก็ได้แต่ไม่ใช่เขาเพ่งเลงเราอยู่แล้วมันก็เลยตัดสินเร็วไง พอเราปล่อยปล่อยให้นเนี่ยเออนางกำนันอยู่คนเดียวไม่ได้อะพาไปด้วยกันก็คือรวบผัวโจมท้ายไปด้วยกันเอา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  <ทำ S 1> 要是被发现了，别出声。在这愣着干嘛？去那边找是、嗯。都的是。我懂。现在，我们就他们 A lạc lạc được năm mươi phút là bụi tham môn bụi cháo tinh tinh nha bụi nó giữ trắng ว่าเราต้องฆ่ามันจะมันจะทำได้หรอโอ้โหวิฉากเดินเลยไอ้เอาอีกแล้วโดนซ้ำโดนช้ำจริงๆได้ต่อไปจะโหดยิ่งขึ้นกว่านี้ไม่มีคำว่าเวตาสงสารแล้ว ปิดปากทุกคนเลยป้าเฮ้ยทำคุณบูชาโทษจริงๆมาเอาปิดปากผมปักได้ไหมนี่คนตายคนตุยพูดไม่ได้เออ 姐姐โอ้ยจะเป็นแบบไปขับอะไรกันตักต่างอโอ้โหจ้องมองท่านที่ดิเดี๋ยวสิจ้องมองท่านที่กำลังหนีจบแล้วทุกคนตอนที่สามยากมากเอ้ยเอาไว้จะหม่ยพาสต้าน,นะคะบ๊ายบาย